นะคะอืมทีนี้เห็นไหมคะว่าพอเราเห็นคำว่า found นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น layer ของส่วนขยายต่อไปอ่ะเอาเป็นสีเขียวนี่นะคะ จะเริ่มมีสีมากขึ้น พี่นุ้ยก็จะมองว่า found ตัวเนี้ย เห็นไหมขยายอะไรอ่ะ เป็น verb ช่องที่ สาม อีกแล้ว แสดงว่าตัวนี้คือการเป็นส่วนขยายแน่นอนค่ะนะคะ เป็น วี สาม ก็คือลักษณะมันก็เหมือนกับคำว่า intended ตัวนี้เลยเนี่ยเหมือนกัน นี่ก็ วี สาม เหมือนกันนะคะ แล้วมันมันมันเอามาขยายอะไร มันก็ต้องขยายคำว่า activities เห็นไหมคะหลายๆคนอาจจะถามพี่นุ้ยว่า พี่คะ แล้วทำไมมันไม่ขยาย definition อ่าทำไมมันไม่ขยาย definition กรณีถ้ามันจะขยายคำว่า definition ถามว่ามันจะต้องยังไง ถ้ากรณีคำว่า definition จะมีส่วนขยาย สอง ตัวคือคำว่า intended กับ found ถ้าจะขยายด้วย intended กับ found นะ มันจะต้องมีการเชื่อมกันด้วย and สังเกตนะคะอ่ากรุณาฟังอีกครั้งหนึ่ง กรณีถ้า definition จะถูกขยายด้วยคำว่า intended และ found มันจะต้องมี and อยู่ด้านหน้าคำว่า found ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะ โอเคนะคะ นี่ definition นะคะนี่ intended เห็นไหมคะ ถูกขยายด้วย intended หนึ่งตัว ถ้ามันจะถูกขยายด้วยคำว่า found ด้วย มันก็จะต้องแบบ เนี่ย และสองตัวเนี้ยจะต้องเชื่อมกันด้วย สองตัวนี้จะต้องเชื่อมกันด้วยคำว่า and ค่ะ intended แล้วก็ตึ๊ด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 แล้วก็ and found สองตัวนี้ก็จะมาขยายคำว่า definition นะคะ ลองกลับไปดูข้างบนค่ะ จะเห็นได้ว่า อันนี้นะคะ นี่ found ตรงนี้ค่ะทุกคน เราก็ต้องตีความว่ามันขยาย activities ค่ะ อันนี้คือตีความจากลักษณะทางไวยากรณ์นั่นหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็ตีความจากอะไรคะทุกคน ตีความจากบริบทได้ด้วย found in an economy ดังนั้นมันก็ต้องเป็นอะไร มันก็ต้องเป็นกิจกรรมซึ่งถูกพบในเศรษฐกิจอะค่ะ กิจกรรมซึ่งถูกพบในเศรษฐกิจ found แปลว่าถูกถูกพบ in an economy เห็นไหมคะ ถูกพบในเศรษฐกิจ อืม นะ สรุปว่าไอ้คำว่า found เนี่ยมาขยายกิจกรรมทางการค้านะทุกคน อ่าเดี๋ยวพี่นุ้ยจะแปลให้ฟังทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเลยเนี่ย เราจับที่หลักก่อนก็คือ นี่คือคำจำกัดความที่กว้างมากเลย ซึ่งถูกตั้งใจให้ใช้กับกิจกรรมทางพาณิชย์ทั้งหมด ที่ถูกพบในระบบเศรษฐกิจ โดยไม่คำนึงถึงธรรมชาติและความแตกต่างของกิจกรรมเหล่านั้น